ฉันชอบตัวเธอมากๆแค่นี้ที่อยากจะบอกมาหลงรักสาวปิยชาติถึงแม้จะได้แค่กอดจะไม่ยอมให้ใครมาพรากจะมีเธอไปตลอดอยากจะได้เธอมาเคียงข้างเหมือนฉันเป็นแก้วแล้วเธอเป็นดอก yeah เธอน่ารักที่สุดที่เคยเจอมาขอร้องให้เจ้าอย่าทำตัวเหมือนเป็นคนเย็นชาไม่เจ้าชู้พอเจอก็ร้องให้เจ้ามามองตาจะไม่ให้ไปไหนดูแลจนกว่าจะแก่ชราแม้จะไม่ได้หล่อเหมือนหนุ่มเจียงไฮ้แต่เจ้ารู้ไหมอ้ายอยากจะได้เจ้ามาเคียงกายจะพาไปเที่ยวเราก็ดูดาวที่มันเรียงรายเธอนอนกอดฉันเราก็ชวนกันไปเล่น Free Fireถ้าเขาไม่รักก็เพียงแค่ตัวเธอนั้นโทรมาฉันพร้อมไปรับแล้วก็เป็นคนที่คอยจะทายาที่ทำแบบนี้เพราะฉันนั้นรักเธอนะกานดาเธอรักฉันไหมหรือว่ามีไว้เพื่อคั่นเวลาฉันชอบตัวเธอมากๆแค่นี้ที่อยากจะบอกมาหลงรักสาวปิยชาติถึงแม้จะได้แค่กอดจะไม่ยอมให้ใครมาพรากจะมีเธอไปตลอดอยากจะได้เธอมาเคียงข้างแม้ฉันเป็นแก้วแล้วเธอเป็นหลอด yeah.